โนนทันแหล่งสวนผัก อนุรักษ์งานประเพณี แหล่งผ้าไหมงานสตรี หลากหลายอาชีพดีพัฒนาสาวรำวง วิสัยทัศน์บ้านโนนทัน เป็นชุมชนที่สามารถพัฒนาตนเองบนฐานของต้นทุน และทรัพยากรที่มีอยู่ บูรณาการสู่การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชาวบ้านโนนทันทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุข อยู่ร่วมกันด้วยความรักสามัคคี มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม เกิดเครือข่ายความสุขและความดีจากตัวคน ครอบครัว ชุมชน สู่สังคมที่กว้างออกไปได้อย่างสมดุล มั่นคง และยั่งยืน ประวัติบ้านโนนทัน บ้านโนนทันหมู่ที่ 4 ตำบลโนนสง่า เริ่มก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2454 โดยมีบรรพบุรุษอพยพมาจากบ้านบ่มทุ่ง บ้านปาบู และบ้านหนองบักแซว ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เริ่มอพยพมาเรื่อยๆ จากริมน้ำเสียว แรกๆ เริ่มมาตั้งที่บ้านดงช้าง โดยการนำของพ่อใหญ่สารวัตรพาจันโสภา พ่อจวงสุดดี พ่อโสมัตตะปะถัง พ่อนวลกองพา และได้รวมมาอีก 2-3 ครอบครัว มาจับจองที่เนินสูงติดกับเนินใหญ่ทางด้านตะวันออก ประกอบกับมีต้นพุทราหรือทันขึ้นอยู่มากมาย บรรพบุรุษจึงเรียกรวมกันว่าบ้านเนินกกทัน ประมาณ 91 ปี และก็เปลี่ยนมาเป็นบ้านโนนทัน ปัจจุบันก่อตั้งมาแล้ว 104 ปี บ้านโนนทัน ตั้งอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสง่า 1 กิโลเมตร ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอปทุมรัตต์ 4 กิโลเมตร ถนนเข้าหมู่บ้านมี 3 เส้นทาง การคมนาคมภายในหมู่บ้านเป็นไปด้วยความสะดวกพอสมควร เนื่องจากเป็นถนนลาดยางและถนนคอนกรีต ส่วนการติดต่อระหว่างบ้านกับอำเภอเป็นไปด้วยความสะดวก เนื่องจากเป็นถนนลาดยาง ประชากร บ้านโนนทันมีครัวเรือนทั้งหมด 96 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งหมด 333 คน แบ่งเป็นชาย 160 คน หญิง 173 คน จากข้อมูลจปฐปี 2558 อาชีพหลักคือทำนา อาชีพเสริมคือการทอผ้าปลูกผักเพื่อจำหน่ายและจักสาน รายได้เฉลี่ยประชากรในหมู่บ้าน 62,201 บาทต่อคนต่อปี ข้อมูลด้านทรัพยากร มีแหล่งน้ำสาธารณะหนองสระตาเพชร1แห่ง ประปาหมู่บ้าน1แห่ง จำนวนผู้ใช้ 96 ครัวเรือน ศาลาประชาคม1แห่ง กระบวนการบริหารจัดการหมู่บ้าน บ้านโนนทันมีคณะกรรมการหมู่บ้าน 17 คน แบ่งหน้าที่ตามงาน ตามโครงสร้างหน้าที่ มีการแบ่งฝ่ายเพื่อรับผิดชอบงานในแต่ละด้าน และแบ่งการปกครองออกเป็น 5 คุ้มได้แก่ 1. คุ้มชุมชนพัฒนา หัวหน้าคุ้มคือนายดม อวนศรี 2. คุ้มรุ่งอรุณพัฒนา หัวหน้าคุ้มคือ นายทองสุขพันศรี 3. คุ้มจิตสำราญพัฒนา หัวหน้าคุ้มคือ นายสงวนติมุลา 4. คุ้มประชาธรรมพัฒนา หัวหน้าคุ้มคือ นางพันทองจันศรีทา 5. คุ้มเหนือตะวัน หัวหน้าคุ้มคือ นางสมจิตบุญเทพ บ้านโนนทันมีกระบวนการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบดังนี้ การก่อเกิด บ้านโนนทันหมู่ที่ 4 ตำบลโนนสง่า อำเภอปทุมรัตต์ เป็นหมู่บ้านที่ได้น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามตัวชี้วัด6x2 และการประเมินจัดระดับการพัฒนาตามตัวชี้วัด 4 ด้าน 23 ตัวชี้วัด 3 องค์ประกอบ ทำให้ประชาชนบ้านโนนทันมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถผ่านการประเมินทุกตัวชี้วัด ได้รับการจัดระดับการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับมั่งมีสีสุข จากการจัดระดับการพัฒนาปี 2556 ทั้งนี้ โดยได้รับการสนับสนุนโครงการยกระดับรายได้ครัวเรือนจากระดับอยู่ดีกินดี สู่ระดับมั่งมีสีสุข ซึ่งเป็นโครงการตามยุทธศาสตร์จังหวัดที่มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดดำเนินการ และได้รับการสนับสนุนจากภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วน ขั้นตอนการขับเคลื่อน บ้านโนนทันหมู่ที่ 4 ตำบลโนนสง่า อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อำเภอปทุมรัตต์คัดเลือกให้ดำเนินงานตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ระดับมั่งมีสีสุข ประจำปีงบประมาณ 2556 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีระบบการบริหารจัดการชุมชน และเพื่อให้เป็นจุดเรียนรู้สำหรับการขยายผลสู่หมู่บ้านอื่น โดยให้ชุมชนเรียนรู้จากความสำเร็จของชุมชน และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนและคนภายนอกชุมชน ในการพัฒนาอาชีพและรายได้ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาอื่นๆของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปีงบประมาณ 2557 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน ผลสำเร็จจากการดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 6 คูณ 2 1. ด้านการลดรายจ่าย ครัวเรือนใช้ที่ว่างบริเวณบ้าน หรือกระถางในการปลูกผักสวนครัวไว้กินเองในครอบครัว สมาชิกทุกคนในครัวเรือนไม่เสพสิ่งเสพติด ไม่เล่นการพนัน ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี 2. ด้านการเพิ่มรายได้ ครัวเรือนมีการทำอาชีพเสริมอาทิ การเลี้ยงปลา การจักสาน การปลูกมะนาว ทำให้ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น ครัวเรือนมีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการประกอบอาชีพ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น เช่น การใช้ปุ๋ยชีวภาพในการเพาะปลูก 3. ด้านการประหยัด ครัวเรือนมีการฝากเงินไว้กับธนาคาร กลุ่มออมทรัพย์ หรือกลุ่มอื่น ๆ ที่มีการรับฝากเงิน ชุมชนมีกลุ่มออมทรัพย์ของกลุ่มอาชีพต่างๆ และทุกครัวเรือนเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ของชุมชน 4. ด้านการเรียนรู้ ชุมชนมีการบันทึกภูมิปัญญาในรูปแบบต่างๆ มีการถ่ายทอดและนำไปใช้ประโยชน์ ครัวเรือนมีการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน ผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน และเรียนรู้ในครัวเรือนโดยตัวแทนของครอบครัว และมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น 5. ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ชุมชนมีการใช้วัสดุและทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนอย่างคุ้มค่าและประหยัด โดยมีการจัดหาทรัพยากรทดแทน ควบคู่กับการอนุรักษ์ เช่นการปลูกพืช การดูแลรักษาแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม ชุมชนส่งเสริมให้การปลูกต้นไม้บริเวณสาธารณะ ถนนในหมู่บ้าน บริเวณบ้าน และมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง 6. ด้านการเอื้ออารีต่อกัน ชุมชนมีการดูแลช่วยเหลือคนจน คนด้อยโอกาส และคนประสบปัญหา มอบผ้าห่มให้กับผู้สูงอายุ ชุมชนรู้รักสามัคคี สะท้อนให้เห็นจากกิจกรรมการจัดของชุมชน ซึ่งจะได้รับความร่วมมือด้วยดีจากคนในชุมชนเป็นอย่างดีในทุกกิจกรรม
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิด ห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิถีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงประไพร
เศรษฐกิจพอเพียง ต้นทุนชีวิต สร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา